สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมสั่ง ลูกกลิ้งออกกำลังกายมานะครับ ในราคา100กว่าบาท นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าในกล่องที่ผมสั่งเนี่ย นะครับ มันมีอะไรบ้าง นะครับผม เดี๋ยวเราแกะกล่องเลยนะครับ นี่ครับของที่ให้มานะครับ หนึ่งนี้จะเป็นคู่มือครับ คู่มือ นะครับ เปิดมาเจอคู่มือเลย นะครับสองของที่ให้มาคือเป็นแผ่นรองเข่านะครับ แผ่นรองเข่าค่อนข้างโอเคค่อนข้างหนา หนาอยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นลูกกลิ้งครับ เป็นลูกกลิ้ง นะครับ เป็นลูกกลิ้งโอ้แข็งแรงนะครับ แข็งแรงเลย นะครับผม ครับผม ต่อไปก็ จะเป็นเหล็ก นะครับ เหล็กแล้วก็มือจับ2ชิ้น นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ วิธีการประกอบนะครับ มันจะมีช่องของมันอยู่นะครับเพื่อนๆ มีช่องแล้วก็เสียบเหล็กนะครับที่เขาให้มา ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วมือจับ นะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ครับผม ปึ๊บ ใส่เข้าไปจับให้ตรงนะครับ ก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ ลูกกลิ้งตัวนี้ เขาบอกว่ามันมีการย้อนกลับ นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ ปึ๊บ แล้วก็ปล่อยนะครับ มันย้อนกลับเอง นะครับ โอเค เห็นในคู่มือนะครับ ในคู่มือบอกว่า แค่เล่นวันละ50ครั้ง มันก็ช่วยลดหน้าท้องได้แล้ว นะครับ ตัวนี้ราคา100กว่าบาทนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจนะครับ ลองสั่งหาดูกันได้นะครับ ผมสั่งมา100ปลายๆกับ200แข็งแรงพลาสติกแข็งแรงครับพลาสติกดี ลูกล้อเป็นยางนะครับ มือจับเป็นฟองน้ำ ดูโอเคคุ้มค่าคุ้มราคาครับเพื่อนๆนะครับ ใครอยากออกกำลังกายลองสั่งดูนะครับ ดีครับถือว่าดีครับเยี่ยม ครับผม ขอบคุณมากครับผม